ช่วงนี้นะคะ มลพิษด้านฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เริ่มมีผลกระทบต่อคนไทยอีกแล้วนะคะ คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล จึงเปิดตัวแอปพลิเคชัน MAHIDOL AQHI ดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทย ที่นำค่าความเข้มข้นของสารมลพิษแต่ละชนิดมาแปลผล แล้วก็นำเสนอในรูปแบบอย่างง่าย เพื่อใช้สื่อสารความเสี่ยงด้านสุขภาพจากมลพิษทางอากาศแก่ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตร ศรีธารา อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรสมภพประธานธุรารักษ์ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาคุณภาพและพันธกิจเพื่อสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สราวุธเทพานนท์ คณบดีสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวิมล กาญจนสุธา คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล เข้าร่วมงานแถลงข่าว ณ อาคารสาธารณสุขวิศิษฏ์ อาคารหนึ่ง ชั้นสอง คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล
อันตรายที่เกิดขึ้นจากฝุ่นแล้วก็สารพิษที่อยู่ในอากาศเนี่ยก็จะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจ มีผลต่อระบบไหลเวียนของเลือด ก็คือทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตามมา งานวิจัยอันนี้เนี่ยก็เป็นผลงานของคณะสาธารณสุขศาสตร์นะฮะ อยากให้ท่านคณบดีคณะสาธารณสุขเนี่ย เล่าถึงงานวิจัยอันนี้แล้วค่อยให้ผู้ทำวิจัยเนี่ยลงไปในรายละเอียดอีกทีนะฮะเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ในส่วนของคณะสาธารณสุขศาสตร์ครับ เรามองประเด็นนี้ครับว่าจริงๆแล้วปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ยเป็นปัญหาสาธารณะนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมีกระบวนการในการรายงานข้อมูลมลพิษทางอากาศอยู่นะครับ จุดที่เป็นจุดที่เป็น room for improve เป็นโอกาสในการที่จะพัฒนางานตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเรามีข้อมูลทางด้านสุขภาพอนามัยนะครับ ที่เป็นของประเทศไทยเอง แต่ปัจจุบันเนี่ยเราขาดกระบวนการที่จะนำข้อมูลสุขภาพอนามัยเนี่ยมาใช้มาใช้ในเรื่องของการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศนะครับ ข้อมูลเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรามีข้อมูลอยู่แล้ว เราเลยพยายามที่จะนำข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาประยุกต์ใช้คู่กันกับข้อมูลที่ทางภาครัฐมีการดำเนินการนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นการบูรณาการข้อมูลนะครับในเรื่องของข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นำองค์ความรู้โดยเฉพาะยิ่งทางด้านสุขภาพ แล้วก็ข้อมูลทางด้านสุขภาพอนามัยมาเสริมเพิ่มเติมนะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศประเทศเดียวในอาเซียนตอนนี้นะครับที่ทำเรื่อง AQHI ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการ implement ในเชิงของ area base นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวให้อาจารย์สุวิมลได้ได้กรุณานำเสนอต่อนะครับ อย่างที่ท่านอธิการบดีท่านนำเสนอเมื่อสักครู่ครับ จริงๆประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีแค่ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเดียวนะครับ จริงๆแล้วเรามีปัญหามลพิษทางอากาศในกลุ่มของแก๊สค่อนข้างชัด แต่แก๊สด้วยความที่มองไม่เห็น พอมองไม่เห็นปุ๊บเนี่ยหลายๆท่านไม่ได้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยแก๊สหลายๆอันเนี่ยเกินค่ามาตรฐาน ณวันนี้ที่เรานั่งอยู่ สองสาม วันที่ผ่านมา พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานคู่กันกับแก๊สโอโซนครับ นะครับแต่ว่าเราไม่เห็นนะครับทีนี้นี่คือหนึ่งในจุดเด่นของงานวิจัยของอาจารย์สุวิมลนะครับเพราะว่าอาจารย์สุวิมลเนี่ยไม่ได้นำแค่เฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า มาคิดนะครับแต่นำแก๊สมาด้วยนะครับกลุ่มที่เป็นอะไรที่มองไม่เห็นนี่แหละครับแต่ว่าเราต้องสูดหายใจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออีกอันหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของงานวิจัยชิ้นนี้ครับ
ก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงแอปพลิเคชันนะคะ อย่างวันนี้ตอนเช้าทุกท่านตื่นขึ้นมาคงพอจะสังเกตเห็นท้องฟ้าเราใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะเราเรียกว่ามีสภาวะที่เป็นมลพิษทางอากาศ ซึ่งส่วนตัวตัวตัวเองนะคะ รู้สึกว่าถ้าเรามองเห็นได้ด้วยตาอย่างเงี้ย เรามักจะ concern ตัวเองได้ ทีนี้เรา concern ตัวเองได้แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าถ้าเราออกไปใช้ชีวิตนอกอาคารอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะค่า เอ คิว เอช ไอ ของเรารวมถึงค่า เอ คิว ไอ ที่รายงานโดยภาครัฐด้วย เราจะเห็นว่าอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ แต่ทีนี้ค่ะในความแตกต่างของของงาน เอ คิว เอช ไอ เนี่ยค่ะ เราจะเพิ่มมากขึ้นมองในมิติของสุขภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ คือตัวงานวิจัยเองเราจะนำเอาข้อมูลสุขภาพอย่างที่ท่านคณบดีได้เรียนเรียนแจ้งเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ เราข้อมูลของคนในพื้นที่เองมาลิงก์หรือมาประมวลผลร่วมกับค่ามลพิษที่ตรวจวัดจากกรุงเทพมหานคร และมาแปลผลเป็นค่าความเสี่ยงสุขภาพในระดับต่างๆ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ ในในที่นี้นะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลเราพร้อมแล้วค่ะที่จะนำเสนอผล เอ คิว เอช ไอ อยู่ในสองช่องทางหลักๆ ช่องทางแรกก็คือเป็น รูปแบบของเว็บไซต์ ซึ่งเราสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้คือ เอ คิว เอช ไอ ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ เข้าไปหน้าแรกเนี่ยเราจะเจอในส่วนของแผนที่ ซึ่งทุกท่านอาจจะเห็นว่าวันนี้แดงทั้งหมดเลย เหมือนเราแดงทั้งแผ่นดินเลย หมายถึงว่าตอนนี้ ที่เราอยู่ตอนนี้นะคณะสาธารณสุขศาสตร์ เราสามารถที่จะหาหาสถานีที่เป็นพื้นที่ที่เราอยู่ได้โดยที่อันนี้ในในภาพรวมของแผนที่นะคะ ถ้าในส่วนของ ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยค่ะ เราจะนำเสนอในส่วนของสถานีใกล้ฉัน พอสถานีใกล้ฉัน พอเรา allow location ไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นสถานีที่ใกล้ที่สุดของทุกท่านที่อยู่ณตอนนั้น พอเรากดคลิกเข้าไปในรายละเอียด อย่างวันนี้เราจะเห็นได้ว่าค่า เอ คิว เอช ไอ ของเราเป็นค่าเท่ากับ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ทีนี้ในรายละเอียดประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ความเสี่ยงสูงมากละ เพราะเป็นสีแดง เราทุกคนเอ่อเราทุกคนคุ้นชินกับค่าสีเนาะ พอสีแดงปุ๊บเราจะรู้สึกละ เราเราต้องตระหนักรู้ตัวเองละ ยิ่งกลุ่มเสี่ยง ขออนุญาตเน้นย้ำในกลุ่มเสี่ยงนะ กลุ่มเสี่ยงเนี่ยค่ะ เราควรจะระมัดระวังตัวเองเพิ่มมากขึ้น ในที่นี้เราก็จะมีคำแนะนำสุขภาพให้ด้วย หลังจากที่เราคลิกเข้าไป อย่างนี้ค่ะ ประชาชนทุกกลุ่มเนื่องจากเป็นค่าสีแดง ฉะนั้นประชาชนทุกกลุ่มไม่ว่าจะกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มประชาชนทั่วไป ควรงดกิจกรรมกลางแจ้ง และพิจารณาอยู่ในบริเวณที่มีการควบคุมคุณภาพอากาศ อย่างเช่น ถ้าเรานั่งอยู่ใน indoor air อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าในกรณีที่เรามีเครื่องฟอกอากาศด้วย ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราอยู่ใน อาคารได้อย่างมั่นใจค่ะ นอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวกลับไปหน้าแรกนิดนึงค่ะ นอกเหนือจากนั้นถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราอยากจะรู้ว่าแล้วสถานีอื่นๆล่ะ มีค่า เอ คิว เอช ไอ อยู่ในระดับเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะค้นหาจากสถานีด้านบนได้เลยค่ะ ทีนี้ค้นหาเราจะใช้ keyword keyword ต่างๆ อย่างเขต สมมติเขต ตอนนี้เราให้ให้บริการในครอบคลุม ห้าสิบ เขตของกทม อย่างเช่นถ้าเราคลิกคำว่าราชเทวี หรือดินแดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นสถานีที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆให้นะคะ ในการนำเสนอจะมีอยู่สองส่วนค่ะ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนในรูปแบบของความเสี่ยง แล้วก็ข้อมูลมลพิษ อีกรูปแบบหนึ่งถ้าในกรณีที่อยากจะทราบว่าสรุปรวมแล้วในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีค่า เอ คิว เอช ไอ เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะมีตารางนำเสนอด้วย